สวัสดีครับหนุ่มพูลสวัสดิ์ พุ่มไชย วิถีชนคนเฝ้าสวนครับผม เดี๋ยวพามาดู ไม้ด่างอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ หลายคนชื่นชอบนะครับ นี่น่าจะเป็นเงินไหลมาไหมครับ คงจะใช่นะครับ นี่ด่างแน่นอนนะครับ เยอะนะครับที่บ้านผม เยอะจนต้องตัดทิ้งนะครับนี่ ดูความสวยงามของเขานะครับนี่ ดูใบ อันนี้ผมก็ตัดทิ้งนะครับนี่ <laughs> มันข้างบ้านเยอะนะครับ เยอะมากเลยนะครับ นี่เล็กๆนะครับ นี่เล็กๆนี่รอยตัดหญ้าเมื่อสักครู่นี้เองนะครับผม เยอะนะครับ เต็มไปหมดเลย นี่ครับดูกอนี้ฮะ อันนี้ผมเอาเว้นๆมาครับ ดู ถ้าหากว่าตัดแล้วก็เอาไปใส่กระถางเล็กๆนะครับ ก็คงจะสวยนะครับ นี่ถอนไปนะครับ เยอะที่บ้านเยอะมากเลย ผมไม่มั่นใจว่าจะเป็นออมทองหรือเปล่านะครับ ด่าง นี่นะครับนี่ผมเพิ่งตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าที่ว่าปลูก ผักไว้กินนะครับนี่ต้นเล็กๆนะครับนี่เยอะ ขนาดที่จะใส่ ถ้าหากว่าถอนนะครับนี่ ถอนก็ถอนทั้งกอเลยนะครับ เอาไปใส่กระถางเล็ก ๆ หรือว่า โต๊ะทำงานผมว่าสวยนะครับ ผมก็ถอนมาแล้วนะแต่มันเยอะเกิน นะครับนี่ นะครับ น้องๆหลายคนมาก็ เอาไปเยอะแล้วนะครับนี่ ดูความสวยงามของเขาครับ เยอะมาก ใครมาผมก็ จะให้เป็นของฝากนะครับ ดูต้นเล็กๆนี่ นี่ต้นเล็กๆต้นเล็กๆสวยงามนะครับนี่ ใครสนใจมาที่บ้านผมนี่ เอากระสอบปุ๋ยไปเลยครับ <laughs> ดีนะครับผม เยอะมาก จนต้องตัดทิ้งนะครับ ดูอีกกอนะครับ เนี่ยขนาดนี้ครับสวยผมว่าสวยนะครับนี่ สวยมากเลยนะครับดูใต้ใบ ใบสีขาว เดี๋ยวจะพาไปดูแบบด่างๆก็มีนะครับ กลุ่มนี้เยอะนะครับ เยอะมาก นี่ อันนี้ขี้ยาง ไม่เกี่ยวกัน ดูครับ ข้างๆบ้านนี่แหละครับผมตัดทิ้งไปเยอะแล้วนะครับนี่ที่เหลือขาวโพลนไปหมดเลย นี่ เห็นไหมครับสวยงาม นะครับใครที่สนใจมาที่บ้านผมนี่ก็โอเคนะครับเดี๋ยว ขุดไปได้เลยนะครับดู นี่ เห็นไหมครับ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ให้ดู นะครับ ข้างๆบ้านที่ มีเยอะมาก นะครับ สวยด้วยนะครับสวยด้วย ใครต้องการเม้นบอกได้นะครับ <laughs> ผมจะให้ฟรีครับ อันนี้ดอกชมพู่มะเหมี่ยวนะครับตอนนี้เริ่มเป็นดอกสวยครับ จัดสวน นี่ <laughs> โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์ พุ่มไชย วิถีชนคนเฝ้าสวนนะครับ ก็อยากจะให้ดูว่า มีด่างเยอะเกินก็ต้องตัดทิ้ง นะครับแค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านอยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 สวัสดีครับ สวยจริงๆนี่ดูใบเขาดูใบเขา เดิบเดิบ อะจึบจึบ โอเคไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ